พร้อมไหมครับ พร้อมจะช่องแล้วนะผมเริ่มนะครับ ครับก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ประชาชนที่ติดตามข่าวบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อนะครับวันนี้เนี่ยเมื่อตอน 11 โมงเนี่ยผมก็ได้ฟังนะครับอาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ย ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมเนี่ยในฐานะที่ได้มีการดำเนินคดีกับทางบิ๊กต่อแล้วก็เครือข่ายเนี่ยวันนี้ผมถึงนัดพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยนะครับในการที่จะฟังความเห็นของผมนะครับหลังจากที่อาจารย์วิษณุแถลง นะครับวันนี้เนี่ยก็ ทราบจากอาจารย์วิษณุแหละว่าเดี๋ยวคงจะมีคำสั่งให้ทางพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมล กลับมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ตอนนี้ประเทศไทยของเรานะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นประเทศเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะครับที่จะมีผบ.ตร.ซึ่งเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน นะครับ กลับมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าไอ้เรื่องการแจ้งความไปอะไรเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนนะครับกล้าที่จะดำเนินการต่อไหม ก่อนหน้านี้นะครับมันมีดีลหลายดีลมากนะครับพยายามที่จะติดต่อมาทางผมนะครับก็คือติดต่อมาว่าเดี๋ยวทางบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อเนี่ยจะได้กลับทั้งคู่ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะได้รับการดูแลนะครับไอ้การดูแลทางเนี่ยผมเข้าใจว่าคงจะมีการให้เงินให้ทองนะครับแต่ว่าผมก็บอกว่าเรื่องนี้ผมทำในฐานะทนายประชาชนนะครับแล้วก็ผมมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กเพื่อที่ต้องการว่า ให้บิ๊กต่อกลับมาแล้วแล้วพี่โจ๊กจะหาทางกลับได้ไม่ใช่ถึงแม้ว่าเราสนิทกันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองใครผิดก็ต้องผิดใครถูกก็ถูกนะครับจะมาซูเอียกันแล้วก็วินวินกัน ไม่เห็นหัวประชาชนแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะครับผมก็จึงปฏิเสธไป ก่อนหน้านี้ ผมได้มีการทำอะไรไปบ้างนะครับผมได้มีการไปแจ้งความที่สน.เตาปูนนะครับได้มีการไปร้องที่คณะของคณะวินัยนะครับกลตล.นะครับแล้วก็ได้มีการไปร้องที่ปปป.ให้ตรวจสอบทั้งเครือข่าย นะสามหน่วยงานนี้ไม่ได้มีการขยับเขยื้อนอะไรเท่าที่ควรนะครับส่วนคณะกรรมการของนายกเนี่ยเขาได้มีการเชิญผมไปนะครับ เพื่อไปให้ข้อมูล นะผมไม่ได้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับตัวผมเองเนี่ยไป 3-4 ครั้งไปยื่นหลักฐานต่างๆนอกจากตัวผมเองแล้วนะครับยังมีสายลับนะครับที่เป็นคนเก็บเงิน จาก 18 ธุรกิจเนี่ยเอาไปส่งไปให้จนถึงบัญชีที่ผบ.ต.ได้มีการใช้ นะครับทุกคนเหล่านี้เนี่ยนะครับล้วนแต่เสียสละนะคะเสี่ยงตายนะตัวผมเองมีครอบครัวมีลูกนะครับตัวผมก็คิดว่าเรื่องนี้เราครั้งนี้เราขอทำเพื่อประเทศชาติสักครั้ง นะครับ คนที่จ่ายเงินเว็บก็มาเป็นพยานให้ นะ statement อะไรที่เราเอาไปได้เราก็พยายามทำให้เพื่อที่อยากจะให้คณะกรรมการเนี่ยเห็น ว่าขบวนการนี้มันเป็นขบวนการที่คนมีอำนาจระดับสูงระดับผบ.ตร.นะครับมีการรับส่วยจริงนะ ตัวเองเนี่ยได้รับประโยชน์ไม่ได้ว่าทางตรงก็ทางอ้อมนะครับจะบอกว่าไม่ได้รับประโยชน์เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะภรรยาของตัวเองเนี่ยได้รับเงินจากเว็บพนันจาก18ธุรกิจเนี่ยทุกเดือนเดือนละแสนกว่าบาท และยังมีทรัพย์สินอีกหลายๆอย่างนะครับที่ไม่สามารถจะตรวจสอบที่ไปที่มาได้อย่างเช่นรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทมันก็เป็นของสามีภรรยาอยู่แล้วนะที่ปากช่องหรือบ้านที่ปากช่องนะครับที่เป็นบ้านไม้สักทองนะครับหลังนั้นก็น่าจะประมาณสัก100 ล้านแล้วบ้านที่อังกฤษอีก นะผมก็เอาเรื่องเหล่า เรื่องต่างๆเหล่านี้เอาไปร้องเอาไปข้อมูลไปให้ทุกอย่างแล้วนะรวมถึงให้ปปง.ด้วยแต่ปรากฏว่าปปง.ที่มี ฉัตรชัยพรหมเลิศนะครับท่านฉัตรชัยเนี่ยเป็นประธานเนี่ย ไม่มีการเรียกสอบอะไรเลยจนผมได้ข่าวว่าบ้านที่กรุงเทพเนี่ยได้มีการพยายามที่จะขายแล้วนะกระบวนการตรวจสอบยังไม่เริ่มขึ้นเลย นะครับผมพยายามทำทุกสิ่งทุกๆอย่างที่ ประชาชนคนหนึ่งเนี่ย สามารถจะทำได้แล้วนะแต่ปรากฏว่าวันนี้ผบ.ตร.เนี่ยต่อศักดิ์ก็ได้กลับมานะครับวันนี้เนี่ยนอกจากว่าผมจะมาอธิบายความอัดอั้นของผมแล้วเนี่ยผมอยากจะมาขอโทษประชาชนด้วยผมรู้ว่า ทุกๆคนเนี่ย หวังกับเรื่องนี้มากนะครับอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยมีบรรทัดฐานกฎหมายเดียวกันนะครับใครผิดก็ต้องไปผิดใครถูกก็ว่าถูกนะ ไม่ว่าตัวเองจะนำสกุลใหญ่มาจากไหนว่าไม่ว่าตัวเองจะเป็นผบ.ตร.ดำเนินคดีกับทางบิ๊กต่าย นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ทางทนายได้ยกมือไหว้ขอโทษประชาชน แอบเห็นน้ำตาคลอเบ้าด้วยกับ
คือเรื่องนี้ ผมนะครับ ผมดำเนินคดีกับพลเอกต่อศักดิ์เนี่ยนะ ผมคิดว่าในโลกนี้ไม่มีใครกล้าทำอย่างผมหรอกนะผมเอาชีวิตตัวเองเอาชีวิตครอบครัวมาเนี่ยมาเสี่ยงนะครับแล้วก็ผมได้มีการพาพยานที่พร้อมที่จะไปกับผมอะพยานที่ เขารู้อยู่ว่าอนาคตเขาต้องถูกอะไรบ้างอะสายลับอะนะครับแต่ว่าเขาพร้อมที่จะดำเนินคดีเพราะว่าเขาอยากจะให้มันเป็นบรรทัดฐานนะครับให้คนที่มีอำนาจนะครับเป็นผบ.ตร.และมีนามสกุลใหญ่เป็นน้องชายของราชเลขาเนี่ยถูกดำเนินคดีให้มันเท่าเทียมกันกับประชาชนคนไทยทั่วประเทศที่ทำผิดอ่ะแล้วต้องถูกดำเนินคดีนะครับนะผมเสียสละขนาดนี้นะครับแต่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับเขาไม่ได้สนใจตรงนี้เขาสนใจแต่ว่าผลประโยชน์ยังไงมีการดีลกันยังไงเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้กลัวหรือว่ามีความกังวลใจเรื่องความ ปลอดภัยในตัวเองแล้วก็พยานตัวเองไหมคะ
คือผมกังวลเรื่องความปลอดภัยผมกังวลมาตลอดตั้งแต่ผมเริ่มมาแฉบิ๊กต่อเขาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนั่นแล้วแหละนะครับช่วงมีนาเมษาเลยเนี่ยผมก็ระวังตัวตลอดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะไปไหนอะไรยังไงนะก็มีการระวังตัวอยู่ตลอดแล้วยิ่งถ้าเขาได้กลับมาเนี่ยก็คงต้องระวังตัวยิ่งขึ้นครับเพราะว่าเขาก็จะมีอำนาจในการสั่งการตำรวจนะทั่วประเทศนะครับ โอเคครับพี่ๆสื่อมวลชนมีอะไร อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมยืนแล้วกันนะ
พูดซะหน่อยพูดซะหน่อยแล้วค่อยไหว้
ครับก็ ผมทราบนะครับว่าประชาชนทั่วประเทศเนี่ยฝากความหวังไว้กับผมในเรื่องนี้นะครับที่จะให้ดำเนินคดีกับพลเอกต่อศักดิ์นะครับให้ทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผลสอบของคณะกรรมการนายกเนี่ยออกมาแล้วผมซึ่งเป็นความหวังของประชาชนเนี่ยทำให้สำเร็จผมอยากจะกราบขอโทษประชาชนทุกคนจากใจจริงเลยนะครับ
เสียใจเสียอารมณ์เซ็งที่มันไม่สำเร็จขนาดไหนครับ
ก็เสียใจนะครับเสียใจมากครับเพราะว่าไอสิ่งที่เราได้มีการทุ่มเท นะครับคือที่ผมเงียบหายไปบางทีผมไม่ได้บอกสื่อเนี่ยผมก็ไปให้การเพราะว่าผมร้องไปทั้งหมด4คณะอะครับนะผมพาพยานไปพยานผมก็อยู่ไกลๆทั้งนั้น นะครับผมถึงกับโน้มน้าวคนที่ทำเว็บพนันนะครับให้การได้ว่าจ่ายเงินใครอะผมจะต้องไปคุยตำรวจแล้วผมต้องโน้มน้าวพยานให้เขากล้าที่จะมาให้การตามความเป็นจริงอีกอะครับ นะมันก็เสียใจเสียความรู้สึกนะครับไอ้ที่ตลอดเวลานะครับท้อมาตลอดเลยครับเพราะว่าเวลาไปก็เจอตอเจอตอแต่ว่าอย่างที่ผมบอกกับทุกคนว่าผมท้อแต่ผมก็ไม่ถอยนะครับผมก็ทำต่อไปแบบนี้นะครับวันนี้ผลออกมาแบบนี้นะ ก็ มันจุกที่อกนะครับมันจุกที่อกแต่ว่า เราก็ต้องทำการทำต่อไปครับเราก็รู้แล้วว่ากฎหมายบ้านเมืองเรามันเป็นแบบนี้นะคนมีอำนาจนะครับดีลกันรู้เรื่องนะทุกอย่างก็จบ reset ศูนย์ใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ
คิดไว้ก่อนไหมครับว่าจะออกมาเป็นรูปนี้
พอที่จะทราบครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาดีลไว้นะครับว่าเดี๋ยวจะดูแลทนายตั้มนะไอ้คำว่าดูแลของเขาเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการที่จะให้เงินแหละแต่ว่าผมไม่ได้รับการดูแลจากเขาอะนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายให้อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ
สรุปแล้วเป็นการฟอกตัวไหมคะอย่างที่ทนายตั้มสงสัยตั้งแต่แรก
อย่างที่ผมสงสัยแต่แรกเลยครับ ให้เรียกพยานผมเข้าไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่ตั้งธงไว้นะครับแล้วตอนนี้บิ๊กต่อก็กลับมาเป็นผบ.ตร.อย่างเท่ๆแล้วนะก็ถือว่ามีคณะกรรมการของนายกเนี่ยนะช่วยในการฟอกตัวให้นะครับว่าเอ้าก็ คณะกรรมการนายกรู้แล้วนี่ว่ามีการทะเลาะกันจริงระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กนะด้วยเรื่องกำนันนกนะด้วยเรื่องไอ้เป้รักผู้การ อ่ะโอเครู้แล้วว่าทะเลาะกันแต่ว่าจบได้แล้วนะอ้าวต่างคนต่างแยกย้ายไม่ต้องมีใครผิดไม่ต้องมีใครถูกครับนะประชาชนอย่างเดียวแล้วครับที่ผิดนะครับที่เกิดมาในประเทศนี้นะครับ
มองว่ากระบวนการที่ มีคำสั่งให้ บิ๊กต่อได้กลับมา เพราะว่าจะต้องการเร่งรัดในช่วงห้วงเวลาที่จะใกล้กับเกษียณอายุราชการไหมครับ
บิ๊กต่อที่เขาต้องรีบกลับมานะครับจริงๆแล้วเขามีงานสำคัญในเดือนหน้า นะครับนะ แต่เอาง่ายๆนะครับดีลเขาเนี่ยถ้าเกิดทำงาน ในเดือนหน้าเสร็จเนี่ยอาจจะลาออกก็ได้นะครับ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นครับ
ก็มันมีดีลมาที่ผมไงครับ มันมีดีลมาให้ครับว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาเขาจะกลับมาทำงานสำคัญเรื่องนึงนะครับแล้วอาจจะลาออกนะแล้วบิ๊กโจ๊กเขาก็จะได้กลับมานะครับเพราะว่าคนที่มาคุยเนี่ยเขาก็รู้ว่าผมสนิทกับบิ๊กโจ๊กว่าผมก็ต้องอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมามันเป็นเรื่องธรรมดาครับนะ แล้วก็ตัวผมก็จะได้รับการดูแล นะครับแต่ว่าผมไม่ได้รับดีลนี้ครับเพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกครับผมไม่ได้ออกมาทำเพื่อบิ๊กโจ๊กนะบิ๊กโจ๊กได้กลับมาผมยินดีด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมต้องการที่จะทำมาตรฐานให้มันเกิดขึ้นนะครับให้คนที่ทำผิดอะนะคนที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินอะมาเป็นตำแหน่งใหญ่ถึงผบ.ตร.นะครับแล้วอนาคตนะครับจะไปไล่จับพวกเว็บพนันอะไรต่างๆเนี่ยนะ จะไปจับยังไงนะครับนะเอาง่ายๆนะครับไอ้ตอนนี้ที่มันมีจับกันเยอะๆอะนะมันก็จับไอ้บัญชีนอกถังอย่างที่คุณดนัยพูดทั้งนั้นแหละครับพวกที่ไม่ได้จ่ายอะนะไอ้พวกที่จ่ายก็ไม่ได้จับนะครับพวกเว็บใหญ่ๆอะไรต่างๆที่มันอู้ฟู่ได้กันเดือนละเป็นพันล้านนะครับนะมันจะต้องมีดีลต้องมีการคุยกันนะครับให้มันสมประโยชน์ทั้งนั้นนั่นแหละนะครับ
สิ่งที่ท่านอาจารย์วิษณุได้บอกว่า ต้องให้เกิดความปรองดองกัน แต่คำสั่งที่ออกมามันไม่ค่อนข้างที่ไม่มีความเท่าเทียม มันจะเกิดการปรองดองกันได้ไหมครับ
คือเขาอย่างนี้ครับก็คือเหมือนกับว่าดีลให้สองคนเนี่ยสงบสุขกันส่วนเรื่องความผิดเนี่ย ไม่ต้องมีการมาสอบต่อแล้วจบกันแล้วนะเพราะว่าถ้าจะดึงส่งไปปปช.นะครับมันอีก 2-3 ปีนะครับก็กลับมาต่างคนต่างทำงานกันนะครับเรื่องใครผิดใครถูกเนี่ยชาวบ้านอย่างเราไม่ต้องไปรู้ไปสนใจเขาหรอกเพราะคนมีอำนาจเขาจัดการกันเสร็จหมดแล้วนะถ้าเป็นชาวบ้านโดนคดีแบบนี้นะครับ เข้าคุกไม่ได้ประกันตัวแล้วผมบอกเลยนะครับโดนฟอกเงินโดนคดีเว็บพนันเนี่ยเห็นไหมครับไอ้ผู้ต้องหาคดีเว็บพนันต่างๆเนี่ยนะไปสู้คดีในศาลนะครับไม่ได้ประกันตัวทั้งนั้น นะครับแต่ว่าคนเหล่านี้คืออภิสิทธิ์ชนไงครับผมถึงบอกครับพอเป็นอภิสิทธิ์ชนเนี่ยเขาก็เป็นไงครับยังไม่ต้องถูกดำเนินคดีเลยยังไม่มีการแจ้งข้อหายังไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นแต่ว่าวันนี้ได้กลับมานะครับในตำแหน่งผบ.ตร.ของประเทศไทยทั้งที่ยังไงครับทั้งที่ติดชนักติดหลังเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยรับเงินจากส่วยธุรกิจ18ธุรกิจมีเงินจากเว็บพนันเข้าไป นะครับนะไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าชื่อเสียงประเทศไทยหรือสตช.จะเป็นยังไงนะครับขอให้ตกลงกันได้ก็พอนะ ผมฝากถึงผบ.ต่อแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สงสารนามสกุลคุณเองนะครับคุณน่าจะสงสารตำรวจทั้งประเทศนะครับนะที่วันนี้คุณจะกลับมาดำรงตำแหน่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับได้หน้าได้ตาโอ้เก่งเส้นใหญ่กลับมาได้แล้วนะครับเป็นผบ.ตร.นะกลับมาได้อีกแล้วนะครับแต่ว่าตำรวจเหล่านี้ที่เป็นลูกน้องคุณแต่ครับเขาคิดยังไงคุณรู้ไหม นะจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากให้กลับมาเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับเสื่อมเสียสตช.นะเสื่อมเสียไปถึงประเทศไทย ครับผม
รักษาการผบ.ตร.ได้พูดว่าจะสร้างความศรัทธาสร้างความเชื่อมั่นในองค์กรในวงของศรีกากีนะครับในความเป็นจริงแล้วในภาคประชาชนสังคมแล้วมันจะได้ไหมครับ
คือรักษาการผบ.ตร.เนี่ยนะผมบอกเลยนะครับตัวเขาเนี่ยก็จะตายอยู่แล้วครับนะ เพราะว่าเขาอะผิดเต็มๆนะครับเอาจริงนะในการที่ไปให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนะคือผิดถูกเนี่ยนะไปว่ากันอยู่แล้วแต่ว่าการที่เอาให้ออกจากราชการนะครับโดยที่ไม่ทำตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยนะอนาคตนะ บิ๊กต่ายนะครับก็ต้องเป็นผู้ต้องหาแน่นอนนะครับ
บิ๊กต่อจะช่วยได้ไหมครับ
แต่ในเรื่องนี้ทางด้าน
บิ๊กต่อจะช่วยได้ไหมไม่ได้หรอกครับเพราะว่าใครก็รู้นิสัยบิ๊กโจ๊กดีครับใครทำเขาไว้เขาเอาคืนแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ในเรื่องคำสั่งออกของบิ๊กโจ๊กอะค่ะวันนี้ทางอาจารย์วิษณุก็บอกว่าทางกฤษฎีกามีการตีกลับคืนคำสั่งนั้นไปให้ทางสตช.ไปทำให้ถูกตามขั้นตอนเพราะว่าคำสั่งนั้นถือว่าไม่ชอบตามกฎหมายเพราะว่าไม่ได้ฟังคณะกรรมการให้ความเห็นเสียก่อน
ใช่ครับคือของบิ๊กโจ๊กอย่างที่บอกครับทุกอย่างเนี่ยมีการรวบรัดถ้าเกิดพี่ๆสื่อมวลชนจำได้นะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวคือมันมีพันตำรวจเอกจากใต้นะครับเข้าไปแจ้งความในกลุ่มของพี่โจ๊กเนี่ยว่าเป็นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบฉะนั้นเนี่ยมันมีเลทระยะเวลา1เดือนนะครับที่จะต้องส่งปปช.ว่าปปช.จะส่งกลับหรือจะทำต่อเองแล้วช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการ แจ้งข้อกล่าวหานะครับมีการออกหมายจับนะพอแจ้งข้อหาออกหมายจับเสร็จนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่วันนะครับเขาจะต้องส่งเรื่องไปให้ปปช.แล้วเพราะว่าเขากลัวว่ามันจะมีผิดกฎหมายตอนนั้นนะครับเขาก็เลยเร่งรัดเอาออกจากราชการก่อนนะครับโดยที่ไม่ได้ขอความเห็นจากคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเลยนะครับซึ่งอันนี้กฤษฎีกาเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นความผิดนะครับฉะนั้นเนี่ย คนที่ให้ออกไปนะครับนะ ทางบิ๊กต่ายเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีในอนาคตนะครับ
อย่างนี้บิ๊กโจ๊ก
การที่ทาง นายกก็ให้การที่ทางกฤษฎีกาตีกลับมาอย่างนี้ถือว่าให้ความเป็นธรรมบิ๊กโจ๊กแล้วหรือยัง
ก็ถือว่าให้ความเป็นธรรมในส่วนหนึ่งครับแต่ถ้าว่าให้ความเป็นธรรมจริงๆเนี่ยมันต้องเอาคำให้ต้องเขาได้กลับมานะครับถ้าเขาได้กลับมาเนี่ยก็คือให้ความเป็นธรรมกับเขาแล้ว
แต่ในกรณีอาจารย์วิษณุก็ไม่ตอบชัดๆว่าในระหว่างนี้จะได้คืนตำแหน่งกลับมาคืนหรือเปล่าเพราะว่าคำสั่งให้ออกนั้นยังคงตีกลับไปให้ทำการแก้ไขแต่ว่าไม่บอกชัดๆว่ากลับมาอยู่ในตำแหน่งรองได้หรือไม่
ผมคิดว่าทางบิ๊กต่ายนะครับไม่น่าจะ ฝืนไปได้หรอกนะครับเรื่องนี้เพราะว่าผิดยังไงมันก็คือผิดนะครับ นะยังไงเขาต้องทำตามขั้นตอนให้มันถูกต้องนะครับ
อย่างนี้บิ๊กโจ๊กเขาจะไปเรียกร้องอะไรยังไงต่อในอนาคต
ก็หลังจากที่ฟัง อาจารย์วิษณุวันนี้แล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยวทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้ผมขอโทษประชาชนทุกคนด้วยที่ผมทำภารกิจนี้ให้ไม่สำเร็จนะครับ จากนี้นะครับ ผมก็คงจะต้องทำต่อไปนะครับในฐานะที่คนธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถทำได้เนี่ยผมไม่มีอำนาจหน้าที่อะไรนะครับที่จะไปบอกว่าเฮ้ยถ้าผิดแล้วคุณจะต้องออกไปจะต้องไล่ออกนะครับมันอำนาจอยู่ที่นายกรัฐมนตรีนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันมีดีลหลายดีลเหลือเกินนะซึ่งมันเกินอำนาจที่ผมจะไปแทรกแซงหรือจะไปกำหนดได้ นะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมทำได้ต่อไปเนี่ยก็คือไปตามคดีครับนะไม่ว่าผลจะออกเป็นยังไงผมก็จะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สน.เตาปูนนะครับยังไม่มีการเรียกแจ้งข้อหาใครเลยสักคนเดียวนะครับหรือว่าเรื่องของคณะกรรมการสอบวินัยนะครับอันนี้ก็ทราบว่าได้มีการเรียก statement อะไรต่างๆมาแล้วนะส่วนคณะกรรมการของทางปลัดชิงหรือว่าท่านวินัยนะครับ ท่านเคยบอกผมนะ ว่าไม่มีใครสามารถเอามือเนี่ยไปปิดแผ่นฟ้าได้นะครับตอนนี้เนี่ยมือปิดเต็มๆเลยครับ นะผมไม่รู้ว่าไอการที่ท่านเรียกพยานของผมไปบ่อยๆเนี่ยว่าเส้นทางการเงินจะต้องเอาไปจ่ายให้ใครห้องไหนอะไรยังไงเนี่ยนะท่านเอาไปเขียนไปในรายงานอะไรบ้างหรือเปล่านะครับทำไมกลายเป็นว่าแค่มีความเกี่ยวพันกันมีความเกี่ยวพันแล้วยังไงไม่มีความผิดหรือไงนะครับถ้าเกิดเป็นคนอื่นล่ะที่ไม่ใช่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับผมว่านะคนคนนั้นก็คงจะ โดนไล่ออกจากราชการไปแล้วนะครับแต่คนนี้พอดีคนนี้เขาเส้นใหญ่ นะครับเพราะว่าพี่ชายตัวเองเป็นถึงราชเลขานะครับก็ หดหู่ประเทศไทยครับตอนนี้ประเทศไทยมีแล้วครับ มีผบ.ตร.ที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะครับ นะผมว่าประชาชนอย่างที่ผมบอกประชาชนรับไม่ได้กับเรื่องนี้นะครับพี่ๆผู้สื่อข่าวมีอะไรจะสอบถามผมถามได้เลยครับ
การที่ทางท่านอาจารย์วิษณุบอกว่าในส่วนเรื่องของคดีอะค่ะก็จะเป็นหน้าที่ของ คดีไปเป็นทางศาลไปเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไป ในส่วนของเรื่องการฟอกเงิน ตอนนี้คดีมันไปอยู่ที่ปปชก็คือให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานไปรับผิดชอบของตนเอง เพราะว่าคณะกรรมการของนายกรัฐมนตรีถือว่าสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
พูดง่ายครับคนเป็นหัวหน้ารัฐบาลแล้วคุมตร.ด้วยนะครับพูดอย่างเงี้ยง่ายมากนะผมถามจริงๆเหอะนะผมไปแจ้งความที่สน.เตาปูนนะครับว่าผบ.ตร.กับภรรยาเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเนี่ยนะผู้ใต้บังคับบัญชาเขาทั้งนั้นเลยนะครับที่ จะดำเนินคดีเขาอ่ะคิดว่าตำรวจเหล่านี้จะกล้าดำเนินคดีกับผบ.ตร.หรือภรรยาผบ.ตร.หรอ นะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยงานราชการนะครับยิ่งเป็นสตช.ซึ่งท่านคุมเองเนี่ยนะท่านก็จะโยนไปอ๋อเสร็จแล้วนะตรวจสอบเสร็จแล้วว่ามีการทะเลาะกันจริงแยกย้ายนะไม่ต้องไปดูใช่ไหมว่าผิดหรือถูกหรือว่าเจ้าที่จะอึดอัดแค่ไหนในการทำคดี นะครับอันนี้มันเหมือนกับลอยตัวเหนือปัญหามากกว่านะครับ
มีอยู่ท่อนหนึ่งครับที่ทางอาจารย์วิษณุบอกว่าการสอบคดีของบิ๊กต่อเนี่ยครับมันเกี่ยวพันกับหลายหน่วยงานมันมีความยุ่งยากแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับเรื่องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับทางหน่วยงานที่จะต้องมีการสอบบิ๊กโจ๊กนี่มองว่าเรียบง่ายนะครับ
คืออย่างนี้ครับคดีนี้มันสองมาตรฐานอยู่แล้วการดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับแป๊บเดียวเลยนะมีการแจ้งข้อหาเสร็จนะให้ออกจากราชการไว้ก่อนส่งปปช.นะครับแต่ของบิ๊กต่อเนี่ยยังไม่ขยับไปไหนเลยนะคนที่ได้รับเงินทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยป่านนี้ยังไม่เรียกไปแจ้งข้อหาเลยนะครับคืออย่าไปบอกว่าต้องไปเริ่มต้นทำใหม่ครับมันอย่างนั้นไปหลอกชาวบ้านนะครับแต่ถ้าคนที่มีความรู้คนที่ตามข่าวนี้ดีๆนะครับเขาจะรู้ว่าเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเว็บ BNK เนี่ยเป็นเว็บพนันที่มีการจ่ายสวยฉะนั้นนะคุณไม่ต้องไปย้อนไปใต้เว็บ BNK เลยคุณทำต่อจากเว็บ BNK มาว่าเขาโอนเงินให้ใครบ้างนะก็โอนเงินให้เครือข่ายบิ๊กโจ๊กกับโอนเงินให้เครือข่ายบิ๊กต่อครับ แค่นั้นเองนะไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะครับแล้วถ้าคุณบอกว่าเอกสารที่ผมไปยื่นไปเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือหรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ยนะคุณก็สามารถขอได้นี่ครับ นะคุณก็สามารถขอจากธนาคารได้โดยตรงนะแล้วถ้ามันอันไหนผิดคุณดำเนินคดีผมเลยนะครับว่าผมยื่นเอกสารผิดนะครับหรือว่าตั้งใจไปกลั่นแกล้งบิ๊กต่อเนี่ยนะ
ทนายตั้มเห็นว่าคำสั่งของนายกที่เคยสั่งให้ไปช่วยราชการและอยู่ก็ให้กลับมา มันดูเป็นคำสั่งที่ดูไม่น่าเชื่อถือไม่ดูเหมือนละครมินิเกอะไรเงี้ย
มันเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับเรื่องนี้เนี่ยคือต้องผมวันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับผมคิดว่าไม่มีใครนะแม้แต่พรรคก้าวไกลอาจจะไม่กล้าพูดเรื่องนี้นะครับคือเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับนะ คนที่มีอำนาจของรัฐบาลเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจัดการในเรื่องของคดีเรื่องอะไรได้นะแต่ในเรื่องของในรั้วในวังเนี่ยเขาก็ต้องพึ่งกับใครครับราชเลขานะครับในการที่จะทำอะไรมันต้องผ่านเขาก่อนฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องมี
พี่ตั้มนิดนึงครับ แบบคำแถลงของพี่ตั้มมันมีแบบเขาเรียกอะไรล่อแหลมเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมิ่นประมาททางผบ.ต่ออย่างเงี้ยครับ
อ๋อเขาไม่กล้าดำเนินคดีผมเรื่องหมิ่นประมาทหรอกครับนะผมบอกเลยครับเพราะดำเนินคดีผมเนี่ยผมเรียก
มัน
statement ทั้งผัวทั้งเมียมาได้หมดเลยครับ นะครับและไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มีการไปใส่ร้ายครับว่าเขาได้มีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินนะครับมันมีหลักฐานที่ไปถึง นะครับหลักฐานว่าเขาได้ผลประโยชน์จากการที่ไอ้บัญชีม้าคชาชาญนะครับกับณัฐพงษ์เนี่ยนะครับที่รับเงินจากเว็บพนันออนไลน์นะรับเงินจาก18ธุรกิจส่วย18ธุรกิจเนี่ยมันเขาได้ประโยชน์ไม่ว่าทางตรงทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นการสร้างรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทของใครล่ะของผัวเมียไหมล่ะนะครับหรือว่าสร้างบ้านนะหรือไปซื้อบ้านไปที่อังกฤษ นะที่สองหลังที่กำลังจะขาย นะครับหรือสนามยิงปืน นะเอาเงินจากไหนครับภรรยาไม่ได้ทำงาน นะเคยเป็นอดีต นางพยาบาลนะครับแล้วก็พอมาแต่งงานก็ไม่ได้ทำงานครับก็ใช้ชีวิตเป็นคุณหญิงอยู่อย่างเดียวแต่ว่ามีเงินเข้าบัญชีเนี่ยนะหลักร้อยล้าน นะครับนะข้าราชการอย่างบิ๊กต่อไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนี่ครับนะก็เป็นตำรวจนะ เอาเงินจากไหนมากมายขนาดนี้นะปปง.นะครับไม่รีบตรวจสอบนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็โยกย้ายไปหมดนะครับกลายเป็นเงินสดไปหมดนะ
คิดและกังวลไหมครับว่าเดี๋ยว หลังจากนี้จะถูกเช็คบิลตามหลัง
ผมก็กังวลเรื่องจะถูกเช็คบิลเนี่ยตั้งแต่ผมดำเนินคดีเขาแล้วแหละนะและยิ่งวันนี้นะครับเขากลับมามีอำนาจเนี่ยนะผมก็คงจะต้องเป็นคนแรกๆที่ต้องถูกเช็คบิล นะครับแต่ว่า ผมเคยบอกแล้วครับว่ารอบนี้นะครับผมสู้ตายเป็นตายครับนะไม่เขาก็ผม นะครับผมก็ดำเนินคดีทุกอย่างนะไม่ได้มีการกลั่นแกล้ง นะครับผมก็ทำตามพยานหลักฐานที่ผมไปขวนขวายหามาเองนะต้องบอกว่าที่บอกว่าผมไม่ขวนขวายหามาเองเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตำรวจไม่ได้ไปขวนขวายหามาให้ผมเลยนะผมให้ไปเท่าไหร่ก็คือเท่านี้นะครับไม่ได้ไปหาหลักฐานใหม่เหมือนที่บิ๊กโจ๊กเจออย่างบิ๊กโจ๊กเจอเนี่ยตำรวจพยายามไปหาหลักฐานไอ้นู่นไอ้นี่มาประติดประต่อนะครับแต่ว่าของบิ๊กต่อเนี่ย ทนายตั้มครับไอ้ตั้มคนเดียวเลยครับเดินไปเอาหลักฐานวันนี้เอาหลักฐานอันนี้ไปให้วันนี้เอาพยานบุคคลไปให้นะตำรวจไม่ได้มีการ ช่วยเหลือในการหาพยานหลักฐานในการเอาผิดเลยนะครับ
ถามตรงๆครับมีคนสั่งขอหรือให้หยุดไหมครับ
มีครับก็อย่างที่บอกครับมีดีลมาก่อนหน้านี้นะครับ หลายวัน นะครับมีการมา พยายามให้ผมหยุดนะครับโดย จะดูแลให้ใช้คำแบบนี้นะครับถ้าผมบอกว่าพี่ดูแลผมก็คงจะบอกตัวเลขมาแหละนะแต่ว่าผมคิดว่าผม เรื่องนี้ผมต้องการพิสูจน์ตัวเองให้กับประชาชนครับ นะผมจึงไม่รับสินบนหรือว่าไม่รับเคลียร์อะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้เป็นการขู่ใช่ไหมครับ
ไม่ขู่ครับไม่ได้เป็นการมาขู่ผมครับ
ขออนุญาตเรียนถามนิดหนึ่งนะครับอาจจะ ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่มันประจวบเหมาะกับตั้มลงสวด้วย มันจะมีผลกับการ ลงเลือก ครั้งระดับประเทศนี้
คืออย่างนี้นะครับกฎหมายเนี่ยเขาห้ามไปแนะนำตัวนะแต่ว่าพอพี่นักข่าวถามมาเนี่ยผมก็สามารถที่จะตอบได้นะครับคืออย่างที่ทุกๆท่านทราบเนี่ยว่าผมอะลงสวผมก็ผ่านระดับจังหวัดมาแล้วแล้วตอนนี้เข้าสู่ระดับประเทศนะครับก็มันก็มีขบวนการสกัดกั้นนะครับมีขบวนการสกัดกั้นนะครับไม่ให้ผมเนี่ยเข้าไปมีอำนาจทางการเมืองนะครับแต่ว่าผมก็ทำเท่าที่ตัวเองทำได้ครับนะจะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่วาสนาด้วยนะผมคิดว่าอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยจะเป็นได้แค่ประชาชนจะเป็นทนายประชาชนได้อย่างประชาชนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในสภาเพื่อไปทำอะไรได้มากกว่านี้มันก็เป็นเรื่องของบุญของกรรมแล้วนะหรือเรื่องของวาสนานะครับแต่ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปนะครับผมก็อาจจะมีโอกาสทำอะไรได้มากกว่าที่ทุกวันนี้ทำอยู่แค่นั้นเองครับ โอเคนะครับงั้นก็ขอบคุณพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกคนนะครับที่วันนี้มากันเยอะมากนะครับก็ ขอใช้สถานที่ของโรงแรมเพราะว่าทางสถานที่ของผมเนี่ยมันน่าจะรองรับไม่พอนะครับแล้วก็ขอขอบคุณประชาชนทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับให้ผมเนี่ยมีแรงและกำลังใจสู้จนถึงทุกวันนี้นะครับแม้ว่าวันนี้มันจะยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่า ขอให้เชื่อผมนะครับว่าผมยังจะทำต่อไปครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ